อีเกิลกู๊ดเอ็กซ์เพรส คืออะไร บริษัทขนส่งพัสดุน้องใหม่ แต่บริการพรีเมียม เปิดตัวยังเป็นทางการไม่ถึงปี เรามีสาขามากกว่า 100 สาขาในประเทศไทย และนี่คือความสำเร็จบางส่วนของ Eagle Good Express ล่าสุดในปี 2021 Eagle Good Express ได้คว้ารางวัลอาชาในยอดเยี่ยมด้านโลจิสติกส์เพื่อเป็นเกียรติของบริษัทจะพัฒนาบริการเติมเต็มธุรกิจผู้ประกอบการทุกท่านให้ได้รับความยุติธรรมและสะดวกสบายมากขึ้น จากพลเอกเชษฐา ฐานจาโร ณ หอการค้าไทย ถนนแจ้งวัฒนะ Eagle Good Express และภายในปี 2564 ตั้งเป้าว่าเราจะขยายสาขาให้มากกว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศไทย เราตอบสนองเจ้าของกิจการ ธุรกิจขนาดใหญ่ หรือธุรกิจขนาดกลาง รวมถึงพ่อค้าและแม่ค้าออนไลน์ และเราพร้อมจะดูแลการขนส่งอย่างเต็มที่ รวดเร็ว ฉับไว ปลอดภัย สบายใจหายห่วง Eagle Good Express สนใจเป็นตัวแทนเรามีให้เลือก 2 แพ็กเกจ Master Dealer ประจำจังหวัด เอเจนต์ประจำอำเภอ ชุมชน ตำบล และแม่ค้าออนไลน์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 065 521 1221